เราวันนี้เรามาสวนน้ำบุญญจินดานะครับผม สภาพของสวนน้ำบุญญจินดาวันนี้นะครับผม บรรยากาศน่าลงไปเล่นเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เขาจะแข่งเรือยาวแล้วมูวี่เขาจะแข่งเรือยาวแล้ว บรรยากาศสามารถแข่งเรือยาวได้อย่างสบายนะครับผม ฝนก็ยังตกโปรยปลายลงมานะครับผม ตอนนี้หกโมงห้าสิบนาทีนะครับผม สนามเป็นสนามหลังเต่านะครับเขาบอกว่าระบบระบายน้ำดีนะครับผม ก็สองทุ่มถ้าไม่ได้แข่งก็คงจะเลื่อนนะครับผม โอกาสเลื่อนมีสูงครับผม เท่าที่ดูนะครับผม วันนี้แฟนบอลก็มาประมาณ ไม่น่าเกินห้าสิบคนนะครับผม
โอ้โห
น่าเล่นน้ำใช่ไหมล่ะ
อยากเล่นอยากเล่น
น่าเล่นน้ำใช่ไหมล่ะ
อยากเล่นอยากเล่น
อาก้าบอกว่าอยากเล่นน้ำมากครับผม
หายใจไม่ออก
ออก้าฟูวี่ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ คุณแม่กำลังคุณแม่เจนนี่กำลังตื่นตากับสวนน้ำบุญญจินดานะครับผม นี่แฟนบอลนะครับผมแฟนบอลก็ กำลังลุ้นนะครับผม สนามเรามีหลังคาครับผมไม่ต้องกลัวฝนตกครับไม่ต้องกลัวฝนตกครับผม เรามีหลังคาครับฝนไม่ตกครับผม กองเชียร์พร้อมกองเชียร์พร้อมนักเตะพร้อมครับผมตอนนี้
ไหนอะแม่บอกว่ามันไม่แต่งแล้ว
นักเตะ กล้องถ่ายทอดก็พร้อมนะครับผมตอนนี้ สนามหลังเต่าแห่งนี้จะสามารถใช้เล่นได้หรือเปล่านะครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม ข้างนอกนี่ถนนเหมือนคลองเลยครับ ตอนขับรถเข้ามาก็เสียวครับเสียวว่าเครื่องจะดับครับกลัวจะไม่ได้กลับบ้าน อันนี้แฟนบอลเราก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่พอสมควรครับประมาณ สามพันห้าร้อย คนครับผม เรือไม้เซลฟี่มาครับผม สามแต้มแน่นอนวันนี้ถ้าได้เล่นนะครับสามแต้มแน่นอน สามแต้มแน่นอนครับวันนี้ถ้าได้เล่นนะถ้าได้เล่นนะครับผม โอ้โหน่าเล่นน้ำเนาะ น่าเล่นน้ำจริงๆ
อยากเล่นนะถ้าเกิดเขาให้ลงไปเล่นนะ
น้ำสวยเนาะเดี๋ยวถ่ายภาพเข้าครอบครัวกันดีกว่า
นี่มันมีหิมะเลย นี่มันมีหิมะเลยอ่ะ มันมีหิมะตกลงมาเลยอ่ะ
มาใช่ไหม
น่าเล่นลงมา นี่หนูจะไปที่นี่
ไปเอาไปเอาไปเอาตึกขึ้นมาก่อนดีกว่า